วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมสกูตเตอร์ทรงแม่บ้านนะครับจากประเทศอิตาลีนะครับ ซึ่งหน้าตามันเนี่ย ละม้ายคล้ายกับสกูตเตอร์แม่บ้านของเรามากๆเลยนะครับก็คือ Honda Lead นะ Honda Lead 125 นั่นเอง แต่เจ้าตัวนี้นะครับมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 300 cc นะครับมันชื่อรุ่นว่า Piaggio Bibury 310S นะครับซึ่ง บอกเลยนะครับถ้าลีดมีเครื่อง 300 มันก็คงหน้าตาโหดๆประมาณนี้แหละครับนะ โดยพื้นฐานเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ4จังหวะขนาด 310 cc นะครับนะซึ่งระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับให้แรงม้าสูงสุดที่ 27.7 แรงม้าที่ 7,500 รอบนะครับนะและให้แรงบิดที่ 29.5 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบนะครับ ซึ่งมีถังน้ำมันที่ให้ความจุขนาด 12 ลิตรนะครับ ก็มีระบบความปลอดภัยนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับก็เป็นระบบ ABS นะครับซึ่ง มันน่าใช้เนาะนะถ้าบ้านเราจะมี Honda Lead ขนาด 300 cc อย่างนี้เพื่อนๆคิดว่ามันจะดีไหมครับมันคงจะโหดน่าดูเลยนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าได้เอาสกูตเตอร์จากประเทศอิตาลีมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่าสกูตเตอร์ทรงแม่บ้านของประเทศเขาเนี่ยใช้บล็อกเครื่องยนต์ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ ใช้ขนาด 300 cc เลยนะแต่ Honda ของเราก็มีเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสกูตเตอร์ทรงแม่บ้านแบบนี้นะครับมันชื่อว่า Honda SH นะครับ นะซึ่งเขาก็ยัดเครื่อง 350 cc ใส่มาด้วยเดี๋ยวผมจะใส่รูปให้ดูนะครับถ้ามีการทำตลาดในบ้านเราคงน่าสนุกไม่ใช่เล่นนะครับกับสกูตเตอร์ทรงแม่บ้านที่ใช้บล็อกเครื่องยนต์ที่ขนาด 300 cc แบบนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเอามาให้เพื่อนๆชมกันแก้เหงาแล้วกันนะครับก็ใครนะครับที่เพิ่งมาชมคลิปรีวิวรถของผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะครับนะผมก็จะพยายามมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงมอเตอร์ไซค์อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศต่างประเทศนะครับยังไงก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ